ครับผมครับ
นะฮะเอาละครับมาถึงครอบครัวที่สาม
สนับสนุนนะครับคาราบาวแดงแล้วก็คิวเพลสครับ
ครับ เป็นครอบครัวอารมณ์ดีทีเดียวนะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะถูกครับลูก
ครับสวัสดีครับ
ทุกครับนะฮะ
ลูกครับถูกครับ
พี่ตั๊กครับ
เออ
ลูกชื่ออะไรครับ
ลูกเดี๋ยวนุกเขาชื่ออะไรนะ
เขามีลีโอนี่แซมมี่
แซมมี่ลีโอนี่
อ๋ออันนี้เป็นหนี้ค่ะ
คลอดมาปุ๊บเป็นนี่เลย
เป็นนี่เลย
เออลูกไม่น่าเชื่อลูกไม่ดำนะครับพี่
ครู อ่า
ฮะ
ก็พอดี
อ๋อ
ได้คุณนุ้ยไป
ได้คนได้คนข้างบ้าน
ไม่ใช่ น่ารักนะครับนะ
ชื่อภู
น้องภู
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 ภูเฉยๆเลยนี่นะน้องภู
ภูสิทธิ์
ภูสิทธิ์
ชมพูอะฮะ
ครับ
อ๋อภูสิทธิ์
อืมภูสิทธิ์นะแหม
ค่ะ
ภูสิทธิ์
ชื่อเพราะทีเดียวนะ
ทำหน้าตลกให้อาดูก่อนนี่
โอ้โห เห็นแววนะเห็นแววนะฮะ
อ่าเห็นแววเห็นแววเห็นแวว
เออน่ารัก
เห็นแววซ้อมมาเป็นไงครับวันนี้เรียบร้อยมีคุณตั๊กนำทีมเลย
ครับ
ร้องด้วยไหม
เออก็มีนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยนะ
ครับผม
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
ทาทายังนิดนึงทาทายังทาทายัง
I believe
อ่าพอแล้วผ่านเลยครับผ่านเลยครับผ่านครับ
เอาละเอาละโอเคโอเค นะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะฮะทีมที่สามตอนนี้ทีมที่หนึ่งพร้อมแล้วนะครับไปพบกับทีมที่หนึ่งได้เลยครับ